สวัสดีค่ะ ช่องจัสมินพยากรณ์นะคะ วันนี้พี่หมอได้มาทำเป็นแรนดอมอีกเช่นเคย เป็นพลังงานโดยรวมไม่สามารถตัดสินใครคนใดคนหนึ่งได้เนาะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ เป็นแรนดอมนะ เป็นพลังงานโดยรวมนะจ๊ะ ทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดูดวงส่วนตัวเนาะ วันนี้พี่หมอมาทำอ๋อคลิปในหัวข้อนะคะ คนที่แช่งคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว เออ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับเขา กรรมนั้น กรรมนั้นที่เขาได้แช่งคุณมันจะย้อนกลับเข้าตัวเองโดยที่คุณไม่รู้ตัว เออ มิฉะนั้นตัวคุณเองก็อย่าหาแช่งใคร หรือคนอื่นที่แช่งคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวกรรมนั้นก็ย้อนกลับไปหาคนที่แช่งนะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ เดี๋ยวพี่หมอจะขอเปิดหน้าไพ่เนาะนะคะ เออ คนที่แช่งคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัว กรรมนั้นมันจะย้อนกลับไปหาเขาคนนั้น ไม่ช้าก็เร็วเนาะนะคะ ทุกคนต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างหรือเปล่านะ โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่า อาจจะมีคนสาปแช่งเรา อาจจะมีคนเอ่อด่าข้างหลังเราสาปแช่งเราตามหลังเราอะไรประมาณนี้ โดยที่เราไม่รู้ตัว แต่มันก็ไม่เกิดขึ้นกับเรานะ เพราะเราไม่ได้รับรู้สิ่งตรงนั้นเอ่อสิ่งที่เขาแช่งเราเราก็ไม่รู้ด้วย เออ แล้วแล้วเพราะเวลาที่เราไม่รู้เราก็ไม่ได้รับเปิดรับ ไม่ได้เปิดรับเอาคำสาปแช่งของเขาอะไรประมาณนี้ คือเราไม่ได้เปิดรับเอาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา คือเราไม่รู้ตัวมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับเรา แต่คนที่แช่งเราเขาจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาแช่ง แล้วมันได้สะท้อนตีกลับไปหาคนที่แช่งนะทุกคนนะคะเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ อุ๊ย สี่ดาบ อืม คุณไม่รู้ตัวจริงๆ คุณอาจจะไม่รู้ตัวมีคนสาปแช่งคุณ อาจจะเป็นทางด้านการคำพูดสาปแช่งทางด้านคำพูดก็ได้เนาะ เอ่อ แต่คุณไม่รู้ตัว คุณไม่รู้ตัว พี่หมอดูถึงพลังงานของของคุณว่าคุณไม่รู้ตัวนะ มันเป็นสี่ดาบอะ คุณนิ่ง แล้วคุณก็ไม่รับรู้อะไรอะ อืม เหมือนคุณไม่รับรู้ คุณไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยว่ามีบุคคลใดบุคคลหนึ่งสาปแช่งคุณนะคะเนาะ เหมือนคุณไม่รู้ตัว เออ แล้วคนที่ถ้าเขาจะแช่งคุณได้เนี่ย คือเขาจะต้องเกลียดคุณมากๆอะ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่เกลียดคุณมากๆ คือ คือนิ่ง คือไม่พูด คือไม่คุย ไม่อยากคบ ไม่อยาก ไม่อยากอะไรกับคุณเลย อะไรประมาณนี้ ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรเขาถึงเกลียดคุณ เออ สาเหตุอะไรเขาถึงเกลียดคุณ สาเหตุอะไรเขาถึงนิ่ง ถึงไม่พูดกับคุณ หรือมันมีเหตุอะไรที่ทำให้เขาไม่ชอบขี้หน้าคุณหรือเปล่า เขาถึงแอบแช่งคุณแบบเงียบๆ นี่คำว่านิ่งนะ สี่ดาบคือแช่งแบบเงียบๆ แช่งแบบไม่ให้รู้ตัว รักแช่ง รักสาปแช่งอยู่ข้างหลังเลยอะ โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าคนคนนั้นแช่งคุณอยู่ แล้วคนคนนั้นก็ไม่ให้รู้ด้วยว่าเขาแช่งคุณอะ เออ เขาจะรู้แค่ตัวของเขาเอง เออ หรือบริวารของเขาก็รับรู้ด้วยว่า ว่าเขาแช่งคุณ บริวารของเขาก็ต้องรับรู้ด้วยว่าเขาแช่งคุณ แต่ตัวคุณเองอะไม่รู้ ไม่รับรู้ เพราะคุณไม่รู้ เพราะมันเป็นสี่ดาบมันนิ่ง มันนอนนิ่ง เห็นไหมนะคะ เห็นไหมเนี่ย เออ มันเป็นอะไรที่แบบว่า พอคุณไม่รับรู้แล้วสิ่งดี ๆ มัน มัน มันเหมือนหนุนดวงคุณน่ะ พอคุณไม่รับรู้หรือคุณไม่รู้ว่าคนที่แช่งคุณน่ะ เอ่อ คุณไม่รู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นว่าใครแช่งคุณ คุณไม่รู้หรอก เพราะคุณไม่ได้รับรู้ แต่มันกลับเกิดให้คุณมีงานที่ดี มีการงานที่ดี มีอะไรที่ดีเข้ามาเห็นไหม หนึ่ง ไม้เท้าคือเรื่องการงาน คุณประสบความสำเร็จแล้วก็เจริญไปก้าวหน้าไปเรื่อย ๆ คุณเห็น เอ่อ ไม้เท้า หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง ไม้เท้าเนาะ หนึ่ง ไม้เท้า Ace of Wands ขึ้นมาก็หมายถึงว่าไพ่ Ace ขึ้นมาเนี่ย มันคือเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเรียน ถ้าคุณทำงานอยู่งานของคุณจะรุ่ง แล้ว แล้วเห็นไหม เห็นใบไม้ไหมที่มันผลิดอกออกใบขึ้นมา แตกใบอ่อน คืองานคุณกำลังเจริญก้าวหน้าแล้วก็งอกเงย เออ เหมือนรดน้ำพรวนดินแล้วใบไม้มันแตกชุ่มกระชวย เขียวขจีอะ มันกำลังเริ่มแตก คือคุณ มันเป็นเหมือน เอ่อ พลังงานขับเคลื่อนให้คุณเป็นหนุนนำดวงของคุณน่ะในเรื่องการงานให้มันโดดเด่น ให้มันฟุ่งเฟือง ให้มันรุ่งเรือง เออ ให้มันงอกเงยขึ้น งอกงามขึ้นน่ะ มันเหมือนหนุนดวงคุณน่ะ คำสาปแช่งนั้นน่ะ มัน มันเหมือนพลังงานเสริมดวงของคุณให้ไปได้ดีอะ เออ อะไรประมาณเนี้ย แต่มันไม่ใช่การตกต่ำนะ เพราะคุณไม่ได้รับรู้ แล้วคุณก็ไม่ได้ผิดหรือไม่ได้อะไรก็แล้วแต่ ณ ตรงนั้นพี่หมอไม่รู้นะ แต่การสาปแช่งที่คุณไม่รู้ตัวเนี่ย มันคือเหมือนการเสริมดวงของคุณให้คุณไปสู่เส้นชัยแห่งความสำเร็จอะ เออ มัน มันเหมือนพลังบุญน่ะ มันเหมือนพลังบุญได้ดันคุณน่ะให้ไปถึงจุดที่มันสำเร็จ แล้วก็ เอ่อ เจริญงอก งอกเงย เหมือนใบไม้ที่มันแตกใบอ่อนเห็นไหม เขียวขจีแล้วมันเริ่มผลิดอกออกใบ แตกใบอ่อน อะไรประมาณเนี้ย แต่กรรมนั้นมันได้ย้อนกลับไปหาคนที่แช่ง เออ นะ นะคะเนาะ เนี่ยเห็นไหม หน้าที่การงานของคุณมันหนุนนำอะ จนคุณมีความมั่นคงในการงานแล้วอะ ถึงคุณจะไม่มีความมั่นคงในเรื่องการงาน แต่คุณก็สามารถที่ดึงตัวเอง เอ่อ ผ่านวิกฤตได้ทุกอย่าง เออ การงานก็ยังเข้ามาให้คุณได้ทำ ได้ใช้ ได้มีเงินมีงานเข้ามาให้คุณ ให้คุณมีกินมีใช้อยู่ในทุกวันนี้ได้ มันเหมือนพลังงานบุญของคุณน่ะ เออ มันเหมือนพลังงานบุญของคุณน่ะ มันเหมือนพลังงานที่เขาแช่งคุณ แล้วมันกลับกลายเป็นบุญน่ะ เป็นบุญ เป็นบุญที่มาหนุนนำดวงของคุณให้คุณเจริญก้าวหน้าในเรื่องการงาน มีงานมั่นคง มีหน้าที่การงานที่ดีอะไรประมาณเนี้ยนะ นะคะ อะดูอีก อุ๊ย นี่เห็นไหม คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย คุณมีจิตที่เมตตาด้วย คือคุณไม่รับรู้รับเห็น คุณไม่เปิดโอกาสให้ใครก็แล้วแต่เข้ามา อืม ยุ่งเกี่ยววุ่นวายกับในชีวิตของคุณ คุณมีสมาธิ มีศีล มีสมาธินะ พี่หมอเชื่อว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปพี่หมอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือคุณอยู่ในที่ของคุณน่ะ คุณอยู่ในที่ของคุณแล้วก็ทำความดีของคุณ ทำมาหากินในหน้าที่ของคุณไม่ได้เบียดเบียนใครอะไรประมาณเนี้ย แต่มีพลังงานของคนที่แช่งคุณน่ะนะ โดยที่คุณก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน แล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะแช่งคุณต่อหน้าคุณเลย เขาไม่เคยได้พูดนะ เขาเงียบ แต่เขาแอบแช่ง แต่มีแค่บริวารของเขาเท่านั้นที่รับรู้ แต่คุณไม่ได้รับรู้อะไรเลยอะ มัน มันไม่สามารถที่ทำคุณได้อะ เออ ไม่สามารถที่จะทำคุณได้ แต่มันกลับกัน ทำให้คุณได้มีชีวิตที่ดี มีความสุข มีครอบครัวที่ดี แล้วก็มีหน้าที่การงานที่ดี ถึงแม้ว่าบางครั้งบางเวลาคุณอาจจะมีการ เอ่อ แบบ สั่นคลอน อ่อนไหว เคว้งคว้าง เอ่อ ไม่สม่ำเสมอ คืองาน เงิน อาจจะมีการแบบไม่คล่องตัวเท่าไร อาจจะมี มีบ้างลดบ้าง เอ่อ เป็นคลื่นจังหวะแห่งชีวิตของคุณ แต่มันไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าคุณจะต้องตกต่ำ เพราะว่ามันเหมือนแรงบุญของคุณที่ดึงคุณขึ้นน่ะ คำแช่งของเขากลายเป็น เป็นบุญน่ะ เป็นบุญหนุนนำชีวิตของคุณ เออ มันก็แปลกนะตรงเนี้ยนะ แต่ผลกรรมของเขาที่เขาได้ทำกับคุณแอบแช่งคุณมันได้กลับไปหาเขานะ มันได้กลับไปหาเขานะ เขาอาจจะมี เอ่อ ความเป็นอยู่ที่คลอนแคลน อาจจะมี เอ่อ อะไรที่มันติดขัด ในเรื่องครอบครัว ในเรื่องความรัก การเป็นอยู่ บุตรบริวาร หรืออะไรสิ่งต่างมันเป็นไปได้ มันเป็นไปได้ เพราะไพ่ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เนาะ เขาอาจจะมีการนิ่ง การหยุดชะงักในหน้าที่การงาน หรือการนิ่งในความสัมพันธ์ หรือ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ขยับเขยื้อน เอ่อ กับตัวของคน ของเขานะที่แช่งคุณนะ แต่คุณกลับรุ่งเรืองขึ้นน่ะ หนึ่งไม้เท้าอะ การงานของคุณอะไรของคุณมันรุ่งเรืองขึ้น มีคนรักคุณเมตตาคุณน่ะ เหมือนกับที่คุณเมตตาคนอื่น รักคนอื่น แล้วก็ใจของคุณไม่ใช่คนใจร้าย คุณเป็นคนใจดีนะ แต่คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าไม่ยุ่งกับเรื่องของใคร เป็นคนที่ เอ่อ ดีมาดีกลับ เอ่อ ร้ายมาร้ายกลับเหมือนกันนะ ตัวคุณก็ไม่ใช่ว่าคนที่จะ เอ่อ แบบเป็นพระ พระอิฐพระปูน อะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ ตัวคุณก็เป็นคนคนหนึ่งเหมือนกัน เป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกัน มีรักโลภโกรธหลง มีกิเลสเหมือนกัน แต่คุณเป็นคนที่วางตัวเป็น แล้วก็เป็นคนที่ มีสมาธิที่ดี แยกแยะออกว่าอะไรคืออะไร ตรงไหนเป็นอะไรยังไง คุณจะใช้ศีลสมาธิของคุณน่ะในการตัดปัญ ตัดสินปัญหาทุกอย่าง คุณจะไม่วู่วาม แล้วคุณก็จะไม่ว่าใคร อะไรประมาณเนี้ยเนาะ เก้าถ้วย ความสุข ความเสร็จ ความสำเร็จ ความสมหวังในชีวิตของคุณ พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่มีความสุขแล้วนะ เออ เป็นคนที่มีความสุข แล้วก็อยู่กับครอบครัวของตัวเอง ไม่ไปเบียดเบียนใคร แล้วก็ไม่ชอบเบียด ไม่ชอบให้ใครมาเบียดเบียนคุณ อะไรประมาณเนี้ย คุณอยู่ในที่ของคุณ อยู่ในที่เงียบๆ อยู่ในที่ เอ่อ ที่คุณควรจะอยู่ คุณไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครเนี่ยเห็นไหม เนี่ย ตอนนี้เขาได้รับกรรมแล้วนะ เก้าดาบขึ้นมาวิตกกังวลเครียด อุปสรรคความรักสิ่งต่างปัญหาครอบครัว หรือหน้าที่การงาน หรือบุตรบริวาร หรือ เอ่อ สิ่งต่างอะไรก็ได้ สุขภาพ เออ สุขภาพได้นะ สุขภาพไม่ดีด้วย อาจจะมีการ เอ่อ เจ็บไข้ได้ป่วยล้มหมอนนอนเสื่อ เออ ตัวเขาอะมันได้รับ รับคำแช่งของเขาน่ะ ที่เขาแช่งคุณน่ะ มันได้กลับเข้าถึงตัวเขา เออ ตอนนี้เขาได้รับวิบากกรรมนะ ตัวคุณถูกปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหม The Fool ขึ้นมา คุณไม่ใส่ใจ คุณ No Fear คุณ คุณไปหน้า คุณเดินหน้าโดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คือ คือคุณเป็นคนที่ปล่อยวางเป็น เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับความทุกข์นานๆ คุณจะ เอ่อ รีแลกซ์ รีแลกซ์ แล้วก็ เอ่อ อยู่กับครอบครัวที่มีความสุขของคุณ แล้วก็หน้าที่การงานของคุณน่ะ เออ มันเดินหน้าไปดี มันเป็น step และ level แล้วมันมีความสุขของคุณตามอัตภาพของคุณ อาจจะไม่ร่ำรวยมาก อาจจะไม่หวือหวา อาจจะไม่เบียดเบียนใครอยู่ในที่ของตัวเอง เพราะคุณเป็นคนที่รักสงบอยู่แล้ว พี่หมอดูถึงสี่ดาบ เป็นคนที่ทำงานเป็นเจ้านายของตัวเองอ่ะ อืม คุณอาจจะทำงานเป็นเจ้านายของตัวเอง ไม่ชอบเป็นลูกน้องของใคร แล้วก็ไม่ชอบเบียดเบียนใคร ไม่ชอบยุ่ง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร อะไรประมาณเนี้ย พอเครียดครั้งใดคุณกินคุณก็หาย คุณมีความสุขในการกิน คุณมีความสุขในอัตภาพของคุณน่ะ เออ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม The Tower ทุกข์มากวิตกกังวลมาก ตอนนี้เขาได้รับผลกรรมของเขาแล้วนะ เหมือนคำสาปแช่งของเขามันแช่งชักหักกระดูกเลยอะ มันเป็นไพ่ที่ร้ายขึ้นมาหมดเลยเห็นไหม แช่งเอาเป็นเอาตาย เนี่ย เพราะมันเป็น Tower ขึ้นมาทุกคนต้องดูตึกถล่มนะ สี่ดาบขึ้นมากับเก้าดาบ มันบ่งบอกว่าแช่งชักหักกระดูก มันเล่นฟืนเล่นไฟได้นะ เล่นฟืนเล่นไฟจุดธูป จุดธูปจุดเทียนได้นะ แช่งชักหักกระดูก เอ่อ เผาพริกเผาเกลือได้นะ ถ้าเป็นแบบนี้เนาะ มีเก้าดาบสี่ดาบ The Tower ขึ้นมาแช่งเอาเป็นเอาตายเลยนะ แช่งไม่ให้ผุดให้เกิดเลยอะนะ แต่คุณ แต่ว่าคุณไม่ได้รับพลังงานตรงนั้นไง เพราะคุณ คุณไม่รับรู้อะ คือคุณไม่รู้ด้วยซ้ำ คือคุณไม่รู้ด้วยซ้ำ ตอนนี้เขาได้พังทลายอะ เหมือนกับเขา เขาเจ็บป่วย หรือเขามีความทุกข์วิตกกังวลใจใน ในเรื่องของเขา มันมีเรื่องที่ให้เขาต้องรับกรรมอะ อืม เขาเองเขาก็ไม่รู้ตัวนะว่าเขารับกรรมเพราะเรื่องอะไร ตรงเนี้ยมันบ่งชี้ว่าตัวคุณเองก็เหมือนกัน แต่ถ้าคุณไปหลงแช่งใครโดยที่เขาไม่รู้ตัวกรรมนั้นมันก็มาถึงตัวคุณได้เหมือนกันนะ พี่หมอก็ต้องเหมือน เหมือนดาบสองคมนะ พี่หมอก็ต้องขอเตือนคุณด้วยนะ ที่มา มาดูคลิปพี่หมอเนี่ย คือคุณทำดีของคุณน่ะ ทำดีต่อไป ทำดี ทำดีได้ ทำดีไปเลย แล้วก็ทำได้เยอะๆ ไม่มีใครว่าผลบุญผลกรรม แล้วแต่คนสร้างคนทำ แต่คุณอย่าหลงผิดไปแช่งชักหักกระดูกใครโดยที่คนที่เขาถูกแช่งก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรประมาณนี้ มันก็ย้อนกลับเข้าตัวคุณได้เหมือนกัน มันเป็นดาบสองคมนะ พี่หมอต้องขอบอกทั้งสองทางนะคะเนาะ แต่คุณอยู่ในที่ของคุณน่ะ คุณต้องไม่เคย ไม่เคยทำ คุณต้องไม่เคยทำแน่นอน พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่ เอ่อ ถ้า ถ้าคุณจะทำ คุณก็อาจจะเคยทำมาเหมือนกัน แต่ว่ามันอาจจะเป็นอดีตหรือที่ผ่านมานะ แต่คุณก็ได้รับกรรมแล้วนะ พี่หมอเชื่อว่าคุณก็ต้องได้รับกรรมเหมือนกัน ถ้าคุณทำนะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าพลังงานของคุณมันนิ่งแล้ว มันสบายแล้ว มันเงียบแล้ว มันรู้สึกว่ามันอยู่ในส่วน ส่วนตัวส่วนตัวของคุณแล้ว มันไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครแล้ว คือคุณมีศีลสมาธิแล้ว คือคุณมี เอ่อ แรงขัดเกลาแห่งกุศลแห่งผลบุญแห่งความดีอะ คือคุณมีศีลมีธรรมแล้วอะ ตอนเนี้ยทุกวันเนี้ยพี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่เย็นละ เย็นลงละ อืม แต่แต่ก่อนน่ะไม่แน่ อาจจะใช่ ไม่ แต่ก่อนคุณอาจจะฝังใจหรือ เอ่อ อาจแอบแช่งใครก็ได้ ด้วย ด้วยปากวาจาของคุณเองนั่นแหละ แต่คุณได้รับผลกรรมตรงนั้นแล้วมัน มันเข็ด พอคุณเข็ดแล้วคุณก็จะไม่กลับไปทำอีกเลย แต่ก็มีพลังงานของคนอื่นที่แอบมาแช่งคุณเหมือนกัน เขาก็ได้รับกรรมเหมือนกัน รับกรรมหนักด้วยนะ นะคะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราดูกันต่อเลยนะ เออ เนี่ยเห็นไหม เก้าเหรียญ คุณหาเงินเก่ง คุณใช้เก่งมากๆ หาเงินเก่งใช้เก่งในเรื่องอาหารการกินบริวารในบ้าน บุตรบริวารลูกหลานสัตว์เลี้ยงต่างๆ คือคุณเลี้ยงหมด แล้วคุณก็เป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนที่ไม่หวงอะ เป็นคนที่ เอ่อ ยื่นให้กับทุกคน แล้ว แล้วตัวคุณเองเป็นคนที่กินเก่งด้วยนะ น้ำหนักตัวคุณก็ขึ้นด้วยนะ พี่หมอดูถึงพลังงานของเก้าถ้วย เก้าถ้วยกินเก่งใช้เก่ง พอมีเยอะกินเยอะ เออ ดูถึงพลังงานของคนมีเยอะกินเยอะ แล้วสุขภาพพี่หมอก็ขอแถมไปอีกหน่อยหนึ่งนะ สุขภาพของคุณตอนนี้ต้องระมัดระวังหัวเข่าหัวขาคุณอาจจะมีการปวดได้นะ มีการปวดน้ำหนักตัวอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะการกินเยอะ แล้วก็แป้งเบาหวานน้ำตาลให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคนี้ด้วยนะ นะคะอ่ะเดี๋ยวพี่หมอขอดูอีกหนึ่งใบสุดท้ายตบท้ายขอขอใต้สำรับเลยแล้วกันอุ๊ย The Wheel of Fortune คุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่ดีโอกาสที่ดี จะมีคนแนะนำงานการการงานเข้ามาให้คุณ หรือไม่งั้นคุณก็อาจจะได้เอ่ออยู่ในที่ที่ดี มีเงินมีงาน หรือมีคนชักนำสิ่งที่ดีเข้ามาให้กับคุณน่ะ เออ งานการที่คุณรอหรือเอ่อคุณอาจจะได้ คุณอาจจะได้โอกาสที่ดีจากใครบางคนที่ยื่นโอกาสให้คุณ หรือมีคนเข้ามาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการงาน หรือการลงทุน หรือการทำอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ในช่วงนี้นะ หรือไม่งั้นคุณก็อาจจะได้โชคลาภได้ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมามีโชคด้วยนะ เห็นไหมเนี่ย มีโชคด้วย เก้า เหรียญกับ Wheel of Fortune คุณมีโชคด้วยนะ คุณมีโชคด้วยนะ เออ แล้วคุณก็จะเอ่อรุ่งเรือง เออ เพราะ Wheel of Fortune ขึ้นมา แต่รุ่งเรืองยังไงคุณก็เป็นคนที่กินเก่งใช้เก่ง แล้วก็จิตใจดีมีเมตตาก็มอบให้กับคนทั่ว เออ ให้กับเขาแจกเขาไปทั่ว อะไรประมาณเนี้ย ของกินไม่หวง มีอะไรไม่หวง คือแบ่งได้แบ่ง แบ่งปันได้แบ่ง อะไรเนี่ย มันมีความสุข เออ อะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคือตัวของคุณ คุณเป็นคนที่เงียบที่นิ่ง แล้วก็เป็นคนที่ไม่ค่อย เอ่อ ไม่ค่อยสุงสิงกับใครอะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง ไม่ชอบไปยุ่งวุ่นวายกับใคร อาจจะดูเป็นคนที่เงียบ อยู่กับบ้านเป็นวันๆก็อยู่ได้ แต่คุณมีสมาธินะ คุณรู้หมดว่าภายนอกเป็นยังไงยังไง เออ แต่คุณไม่ยุ่ง คุณเป็นคนที่เก่งมากๆ พี่หมอดูถึงพลังงานของหนึ่งไม้เท้า แล้วก็ควีนไม้เท้า เออ คิงไม้เท้าเนาะ คุณเป็นคนที่เก่ง แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ น่าจะเป็นเจ้านายของตัวเอง ถ้าคุณมีบุตรลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยจะดีมากๆเลย มันได้รับการส่งเสริมดวงนะคะเนาะ เขาหนุนนำคุณด้วยนะ เป็นบุตรที่ดีบริวารที่ดี เป็นลูกน้องของคุณน่ะ ถ้าคุณมีลูกน้องคุณก็จะได้ลูกน้องที่ดี มีบุตรบริวารที่ดี เออ อะไรประมาณเนี้ย ชีวิตของคุณถูกปลดปล่อยแล้วนะ จากความทุกข์สิ่งต่าง คุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำงานหลายสิ่งหลายอย่าง คุณเองเป็นคนที่ขยันด้วยนะ นะคะเนาะ ตอนนี้ตัวคนที่เขาแช่งคุณได้รับแล้วนะ ได้รับแล้ว มันเป็นสี่ดาบ เก้าดาบ The Tower ขึ้นมาแสดงว่า คนคนนี้กำลังตกที่นั่งลำบาก ตกที่นั่งลำบาก แล้วก็สะดุดไปทุกเหตุการณ์ มีการ เอ่อ มีอะไรที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน เออ มีเรื่องให้เข้ามาให้ขบคิดตลอดเวลา มีเรื่องทุกข์ๆเข้ามาให้บั่นทอนจิตใจได้ตลอดเวลาไม่เว้นแต่ละวัน เออ มันมีจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็นสี่ดาบ เอ่อ เป็นพลังงานของอธิบายให้ใครฟังไม่ได้ วิตกกังวลเครียดทุกข์ ตอนเนี้ยเขาได้เจอเหตุการณ์นั้นแล้วนะ แต่คุณกลับกันน่ะ คุณกลับเป็นคนที่เหมือนกับว่า อ่า แรงแช่งของเขาได้กลายเป็นบุญหนุนนำคุณไปซะงั้นน่ะ เออ เนาะ นะคะ อะ ยังไงแล้วถ้าใครพลังงานตรง หรือ อ่า ดูคลิปพี่หมอแล้ว เออ มันรู้สึกว่ามันน่าใช่ มันตรงกับเรานะ หรือว่า อ่า อะไรบางสิ่งบางอย่าง ตัวคุณเองคุณก็มีเซนส์นะ มี sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วย คาดเดาสถานการณ์ได้แม่นยำเนาะ เป็นคนดื้อมาคนนึงแหละนะคะเนาะ ในชีวิตก็เป็นคนดื้อมาคนนึงไม่มีใครบอกได้ แต่ปัจจุบัน เอ่ กาลเวลาสอนคุณให้คุณได้เย็นได้นิ่งลง แล้วก็ได้มองเห็นความเป็นจริง อ่า อยู่แบบไม่เบียดเบียนใคร อยู่ในโลกส่วนตัว อยู่ในสิ่งที่คุณควรจะอยู่ อยู่ใน ส อ่า อัตภาพของคุณ ชีวิตที่คุณอยู่มันมีความสุขแล้ว คุณขอแค่เนี้ย พี่หมอดูถึงพลังงานของคนที่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แล้วนะคะเนาะ อ่า ยังไงแล้วคลิปนี้พี่หมอก็ได้ฝากไว้ด้วยนะคะ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมอด้วยนะ ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ